รายการคนดังนั่งเคลียร์ขอต้อนรับน้อง PorUnnop
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ตื่นเต้นมากครับผมอาจารย์
ฉันหลงเธอมากเลยอ่ะ ฉันมีความรู้สึกว่าฉันอยากคุยกับผู้ชายที่เอ่อล่อนงูเห่าได้เก่งขนาดนั้นท่าเต้นของเธอพริ้วซะเหลือเกิน
<laughs> แหมก็นิดนึงครับอาจารย์
เธอได้รางวัลนักร้องของ เอ เอฟ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมซีซั่นเจ็ดครับ
เหรอปีไหนอ่ะ
ซีซั่นเจ็ดครับรุ่นที่เจ็ด
ซีซั่นเจ็ดไอ้จังหวะโจ๊ะโจ๊ะที่แจ้งเกิดเธอเนี่ยเออมันเป็นเพลงสไตล์ไหนลูกทุ่งลูกกรุงหรือหมอลำหรืออะไรคะ
คือเพลงของผมเนี่ยมันจะเป็น คือมันอธิบายไม่ถูกครับคือมันเป็นเพลงโจ๊ะที่มีการผสมผสาน อย่างเราเอาความสามช่าของลูกทุ่งมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอาดนตรีสมัยใหม่เข้าไปมีความเป็นความเป็นร็อกใส่เข้าไปอะไรเงี้ยครับ
อ่า เหรอ
มันก็จะตอนแรกเนี่ยเราก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะจริงๆเพลงเรามันเป็นแนวอะไรแต่เรารู้สึกว่า คือเราไม่อยากแบ่งแยกอะครับว่าเราจะต้องเป็นแนวนี้เท่านั้นหรือว่าแนวไหนเท่านั้นอะไรเงี้ย
เออเอาเป็นว่าแนวไหนหนุกแนวไหนมันก็เป็นแนวของปอไปแล้วกันแต่ไอ้กรดไหลย้อนกับไอ้รักกระปิดกระปอยเนี่ยแบบ
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
มันโดนนะ และที่สำคัญที่สุดใครเป็นคนคิดท่าเต้นให้เธอหรือว่าเธอคิดเอง
<laughs> ถ้า ถ้าเต้นคิดเองครับผม
คุณพระน้องทำไมน้องมีความชำนาญในการร่อนงูเห่ามากอย่างนั้นก็ท่าเต้นน่ะ
<laughs> ก็ มันใช้ทุกวันอย่างเงี้ยครับ
ไอ้ใช่ทุกวันไอ้ยะตายแล
<laughs> หมายถึงเต้นทุกวัน้เต้นทุกวันครับอาจารย์
วเหรอคะคุณผู้ชมเจ้าขาเดียนไม่แน่ใจนะคะว่าวัยรุ่นอย่างพวกเราเคยฟังเพลงนี้ไหมเดียนว่าถ้าเปิดเพียงวินาทีแรกคุณผู้ชมต้องโดนหูทันทีลองไปฟังสิคะ
ครับ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อ
อันนี้ยังเบาๆอยู่นะครับอาจารย์เพลงนี้
นผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อ
แล้วจะต้องเต้นท่านี้ไปตลอดมา
นความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอย
ผมก็ ก็คงต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
ถ้าเกิดพอมีเพลงอื่นโอ้ตายแล้วเอาสิ
ปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 
ว้ายเธอไม่เมื่อยบั้นเอวเธอหรอ
ชินแล้วครับผม
เธอฝึกอะไรไว้หรือเปล่าหรือเธออะไร
เราก็ ไม่คืออย่างที่บอกเราเราเต้นทุกวันอย่างเงี้ยครับเราใช้เอวทุกวันก็ร่อน
ขอโทษนะพี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นกราฟิกหรือเป็นแอนิเมชันหรือเปล่าเธออาจจะกระยึกทีเดียวเราเข้าไปทำอย่างนั้นหรือเปล่าเธอทำของจริงฉันดูได้เปล่าวะ
ๆครับ ครับ ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ตรงนั้นน่ะ
โอเคโอเคหรือว่าให้เต้นข้างอาจารย์ดีไหมครับ <laughs>
อ่ะคุณผู้ชมคะ มาอย่าเลยอย่าอย่าโอ้ ยเรียนหัวใจจะวายนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาหยิบผ้าเช็ดหน้ามาซับน้ำหมากกันหน่อยนะคะ
มา ขออนุญาต
วัยรุ่นเต้นค่ะ
ขออนุญาตนะครับอาจารย์โสดกระปิบกระปอยนะฮะ
อ่ะ อ่ะกระปิดกระปอยไหนดู
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาจอยย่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 อยโอ้ยเสียงเดินเจอตัวแม่เต็มเต็ม
ไอ้ ตายแล้ว เรียนจะเป็นลมค่ะ
<chuckles>
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่
ครับ
เออป้าไม่เคยเห็นพันนี้เลยลูก เนี่ยดูสิหน้าตาแดงไปหมดเลยเป็นท่าเต้นที่สยิวกิ้วมากเลยนะคะ
<chuckles> ครับคือเหมือนเราชอบเต้นอยู่แล้วครับตอนที่ตั้งแต่เรียนมัธยมอะไรเงี้ยครับคือเราก็เต้นกับเพื่อนเราก็ชอบเฮฮาครับแล้วก็
อืม ทางค่ายทางสังกัดเขาก็ปลื้มกับท่าเต้นนี้ของเธอไหม
เขาก็ ปลื้มบ้างไม่ปลื้มบ้างแต่ผมก็เสนอไปอะไรเงี้ยครับ
หรอ
คือบางท่าเนี่ยที่เรานำเสนอไปบางทีเขาก็ให้ลดลงมาหน่อยอะไรเงี้ยให้ตัดออก
มันดูแรงไปเหรอ
ใช่ครับผม
พอน้องปอดังอย่างเงี้ยฉันได้ข่าวว่าเธอก็เริ่มเชิดแล้วก็ไปไหนมาไหนเดี๋ยวนี้ค่าตัวขึ้นเรื่อยๆเลยได้ข่าวว่าเธอขึ้นค่าตัวทุกสัปดาห์เลยเหรอ
<chuckles> ไม่ขึ้นขนาดนั้นครับคือเมื่อก่อนเนี่ยก็มีราคาหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือเราก็จะมีคือเราไม่ได้เพิ่มค่าตัวนะครับแต่ว่ามันแล้วแต่ลักษณะงานไปมากกว่าคือบางงานเขาต้องการให้มีวงดนตรีเราก็ต้องเพิ่มค่าวงของเราไป
อืม อ๋อ
บางงานเขามีแดนเซอร์เราก็ต้องเพิ่มค่าแดนเซอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
แล้วแต่ความใหญ่โต
ตามลักษณะงานแต่ว่าจริงๆแล้วค่าตัวเราถูกมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับศิลปินคนอื่นอะไรเงี้ยครับ
อ่ะฉันไม่ถามหรอกเดี๋ยวฉันจะหงายเงิบเพราะค่าตัวน้องปอจะแพงกว่าน้องยิ่งก็ได้
ครับผม โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
น้องปอถ้าเกิดมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็บอกอุ้ยท่าเต้นไม่ไหวเหรอไม่สุภาพยันว่ามันบัดสีบัดเหลืองอะครับ
มันบัดสีไหมเราเราไม่ได้มองว่าท่านี้มันจะต้องสื่อไปในแนวแบบนั้นอย่างเดียวครับคือเรามองที่จุดประสงค์เราคือต้องการให้คนสนุก
เออ
คือเพลงเดี๋ยวนี้คือมัน เราอยากให้อย่างที่บอกคือการเต้นปกติเนี่ยคนก็เต้นกันทั่วไปอยู่แล้วเต้นพอเป็นสเต็ปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็อยากจะนำเสนออะไรที่มันเป็นตัวเราแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยคนมันก็สนุกได้แล้วมันคือเป็นอะไรที่คือมันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรครับคือต่างจังหวัดเงี้ยเขาก็เต้นกันอย่างนี้อะไรเงี้ย
แต่น้องปออีท่าเต้นแบบเนี้ยพูดกันง่ายๆนะคะมันกวนทรีนขาโจมากพอเวลาไปเต้นตามงานนะส่วนใหญ่จะตีกระบาลกันหัวล้างข้างแต่เพราะอีท่าเต้นกวนๆเนี่ยเธอคิดว่าไงคะเป็นต้นเหตุค่ะ
ไม่แต่เราเวลาเราไปเล่นเรายังไม่เคยเจอคนทะเลาะกันเลยนะครับคือเราไม่ได้เต้นแบบ
อืม
ไประลานใครอะครับคือเหมือนเราก็เต้นของเราสนุกของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหรอ
ใช่แล้วคนผมรู้สึกว่า เราต้องมีกาลเทศะในการเลือกสถานที่เต้นอย่างไปงานที่แบบเป็นทางการอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องเต้นอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับอย่างที่ไปงานที่แบบที่มันเต้นได้เราก็เต้นเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม น้องปอพักหลังเนี้ยเธอดูขาวขึ้น
ขาวขึ้นเหรอครับ
เธอดูแบบร่างกายเธอดูแบบตัวหนาโตขึ้นเยอะ แล้วก็หน้าตาเธอดูหวานแหวว
ครับ
และยังมีท่าเต้น เอ่อล่อนงูเห่าแบบอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยเมาส์มอยว่าอืมแมนเปล่า
ครับผม <chuckles>
ดูท่าทางย้วยชับกลนะผู้ชายดีๆเขาคงไม่เขย่าสะเดาซวงได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยเขาคิดกันไปต่างๆนานาแล้วนะ
ครับผม จริงเหรอครับ
น้องปอคิดยังไง
ผมก็เริ่มเป๋ๆแล้วนะเนี่ยถามเยอะขนาดนี้ <laughs>
ว้ายเป๊ะๆอ้อยอย่าบอกสิว่าจะมาตัดริบบิ้นในรายการเรียนอีกแล้วนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมคือ คือเมาว่าเป็นเกย์ว่างั้นเถอะใช่ไหมอาจารย์
เขาก็สงสัยแมนเป่าเนี่ยล่อนสะโพกขนาดนี้คือมันย้วยผิดปกติผู้ชายทั่วไปไม่น่าย้วยแบบไร้กระดูกในขนาดนี้
อ๋อ ครับผมถ้าถ้าสงสัยไงก็ต้องมาลองกันครับผมสักตั้งหนึ่ง
เอ้ย กล้ากล้าพูดนะคะสงสัยก็มาลองกันสักตั้งหนึ่งอะอย่างนี้เออเออเดียนไปไม่ถูกเลยนะคะ
<laughs> ไม่คือเราเนี่ยด้วยความที่เราเป็นคนสนุกอยู่แล้วครับแล้วเรา ผมเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ชอบอะไรที่มัน มันไม่เป็นธรรมชาติหรือว่าต้องมานั่งเก๊กหล่อตลอดเวลาอะไรเงี้ย
โอเคถ้าหากว่าเราไม่คิดอะไรมากเราชอบความเป็นธรรมชาติ ถ้ามีคนคนหนึ่งเขาเดินเข้ามาแล้วเขาเข้าใจผิดว่าเธอคงไม่ได้แมนจริง แล้วเขามาจีบเธออย่างเงี้ยเขาเป็นเก้งเป็นกวางเขาสนใจเธอเธอจะทำยังไง
ครับผม ทำยังไงจริงๆมีนะครับมี
อ้าวจริงเหรอโอ้ยใครอะมีพ่อบุญทุ่มเหรอ
มีครับมี คืออย่างติดต่อมาอย่างเงี้ยคือบางทีเราไปงานแล้วก็มีลงมีไลน์อะไรเงี้ยก็มีครับ
เหรอ
คือเขาก็ขอไปแต่เราก็ด้วยความที่เราปฏิเสธแล้วมันจะดูน่าเกลียดเราคือเราให้ไปก่อนครับแต่ว่าเราจะมีวิธีของเราที่แบบ คือเราไม่ได้ ไม่คุยเลยครับเราคุยแต่ว่าให้มันมีระยะว่าเราคุยแบบไหนเราจริงใจกับเขาแค่แบบแค่เป็นแบบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แบบแบบมีไหมที่แสดงออกแบบชัดเจนเลยว่าวัน
มีครับมี
ขอเลยอย่างนั้นเหรอมีเหรอ
คือไม่ไม่ถึงขนาดขอแต่ว่ารุกมากเหมือนจะมาจีบเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหรออย่างเช่นยังไงคะอุ้ยพี่ตื่นเต้นพี่ไม่เคยเจอเลยอะพี่อยากรู้อะไม่เคยโดนเลยอะ
ก็ก็มีแต่ว่า <laughs> จริงหรือเปล่าครับอาจารย์ <laughs> ไม่คือคือมันมีแต่ว่าเราถ้าถ้ามารุกมากเราก็เงียบไปเลยครับผมถ้าอย่างนั้น
อ๋อต้องให้เขาค่อยๆต้องแบบเนิบนาบก่อนใช่ไหมให้เธอตายใจก่อนใช่ไหม
อ๋อ <laughs> ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่าคือเรา
เขาชวนกินข้าวหรือเปล่า
ชวนกินข้าวก็ก็มีบ้างนะ
เอาเหรอ
ก็มี
คราวหลังไปเอาฉันไปด้วยบอกพาแม่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาชวนไปกินที่ไหนอ่ะ
<laughs> แต่เราก็มีขีดขีดของเราอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราถ้าเกินเลยเราก็ไม่คุยครับ
น้องปอมีความรู้สึกว่าบล็อกหรือปิดกั้นคนกลุ่มนี้หรือเปล่าที่จะเข้ามาใกล้ตัว
คือเราไม่ได้ปิดว่าแบบห้ามมาคุยกับเราเลยนะคุยได้ครับแต่ว่า ในระดับความสัมพันธ์แบบคุยกันได้เป็นพี่เป็นน้องกันเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยครับได้ครับ
แล้วถ้าเขาจงใจมาจีบเลยล่ะ
เราไม่ได้รังเกียจเลยเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเราถ้ามาจีบขนาดนั้นเราเราต้องมีวิธีแสดงออกว่า เออเราไม่ได้ ชอบแบบนี้นะเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าเธอไม่ชอบเธอไปทำเยิ้มทำจ้วยอย่างนี้ยั่วพวกเก้งกวางก็ทำไมเขาก็น้ำลายหกฮึดฮัดฮึดฮัดกันทั้งเมืองอย่างเงี้ย
เราก็ไม่ได้คุยเราไม่ได้คุยให้ความหวังเขาไงครับอาจารย์ก็คุยแบบก็ถามก็ตอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีอะไรก็คุยกันได้
แต่เธอออกมาเต้นแบบนี้มันเหมือนหลอกให้เสียวแล้วเลี้ยวกลับอย่างเงี้ยพวกเก้งกวางรับไม่ได้นะคะ
แหม คือก็ดูเพื่อความสนุกสนานครับผม
เอาให้กรุบกริบ
กรุบกริบกรุบกริบครับเราไม่ได้เราไม่ได้รังเกียจเลยครับจริงๆเราเรามีเพื่อนที่เป็นแบบนี้เยอะเหมือนกันแล้วเราก็รู้สึกว่าอยู่กับเขาก็สนุกดีมีความสุขดีแต่ว่าแบบอยู่กันแบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เคยมีประสบการณ์ทางเพศกับกลุ่มเกย์ไหมคะ
โอ้ไม่มีไม่มีครับอาจารย์
ไม่เคยนะคะ
ไม่เคยยังครับยัง
อ่ะโอเคยังค่ะและสำหรับแฟนๆที่ไม่อยากพลาดความสนุกของรายการแซ่บๆทางช่องสองก็รีบกด
ยังไม่เคย
Subscribe ตามนี้ได้เลยนะรับรองว่าความแซ่บจะส่งตรงถึงคุณแน่นอนกดสิกดตรงนี้
ช่องสองบันเทิงถึงรถถึงคุณ